ข่าวไว Thainews วันนี้เรามีเรื่องราวของคุณป้ามหาภัยนะครับ ถูกตำรวจจับแล้วหลังจากทำการฉกทองนะครับ ซึ่งเธอได้เปิดเผยเคล็ดลับการฉกทองของเธอมาว่า ได้มาจากเพื่อนที่ติดคุก โดยเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังเนื้อหาข่าวพร้อมๆกันเลยครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.เตาปูนจับคุณป้ามหาภัยวัย หกสิบ ปี อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ สอง ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังฉกทองมาแล้วหลายครั้ง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกสุรพงษ์ ธรรมพิทักษ์ รองผู้กำกับการนครบาลสอง ได้รับรายงานจากพันตำรวจเอกกิต จันชนะ ผู้กำกับการสน.เตาปูนว่าขณะที่ พันตำรวจโทสุรเดช ฉัตรไทย รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสน.เตาปูน พร้อมด้วยพันตำรวจตรีจำลอง ศาสตร์สูงเนิน สารวัตรสืบสวนสน.เตาปูน และเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.เตาปูน กำลังออกพื้นที่ตรวจสอบภายในห้างโลตัสสาขาประชาชื่น สังเกตเห็นนางสำเภา เข็มทองคำ อายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ สอง ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินไปเดินมาหลายรอบ ลักษณะเหมือนผู้จะเข้าไปก่อเหตุหน้าร้านทองแห่งหนึ่ง ประกอบกับจดจำได้ว่าเคยมีคลิปวิดีโอเสนอข่าวมีป้ามหาภัยอายุ หกสิบ ปี ออกตระเวนลักทองคำรูปพรรณตามร้านทองทั่วไป โดยออกอุบายขอดูแหวนทองจากเจ้าของร้าน อาศัยเจ้าของร้าน เผลออาศัยความไวของตนเอง แอบเอาทองคำไว้ในแง่งนิ้ว พอได้จังหวะก็จะนำทองคำใส่กระเป๋ากางเกง แล้วทำทีท่าว่าจะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อมาซื้อทอง จากนั้นก็ได้หลบหนีไปเลย โดยก่อเหตุมาแล้วหลายท้องที่ ทางด้านพันตำรวจโทสุรเดช ฉัตรไทย รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน สน.เตาปูน จึงได้เชิญตัวมาทำการสอบสวน ก่อนที่นางสำเภาจะให้รับการสารภาพ และมีการเตรียมที่จะมาก่อเหตุอีก โดยนางสำเภา พื้นเพเป็นคนวังน้อยจังหวัดอยุธยา จึงมาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านเช่าในเขตพื้นที่สน.เตาปูน เคยก่อเหตุที่ร้านทองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และล่าสุดก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชลบุรี โดยเรียนรู้จากเพื่อนตนเองที่เคยติดอยู่ในคุกคดีลักทรัพย์ จังหวัดนนทบุรีมา เมื่อได้ทองมาก็จะนำไปขายเป็นค่าเช่าห้อง หากินไปวันๆ เงินเริ่มหมดก็จะกลับมาก่อเหตุอีก ก่อนโดนสืบสวนสอบสวนสน.เตาปูน จับกุม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานไปยังสภ.วังน้อย เจ้าของท้องที่ที่ออกหมายจับมารับตัวไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ต่อไป